ดูดีนี่นา เออรู้แล้ว เอาคุกกี้รูปบ้านมาไว้ตรงนี้ด้วยก็ได้นี่ คิดว่าน่าจะเก็บหอสวยๆไว้ตรงไหนสักที่นะ
เฮ้ยไม่เอานะ ไปเลยไปเลยไปเลย อีกแค่นิดเดียวฉันต้องทำได้สิ โอ้แซมมี่ฉันขอโทษจริงๆฉันไม่ทันสังเกตเลยว่ามันน่ะว่าแต่มันคืออะไรหรอ
งานศิลปะของฉันนะสิสูเธอหมกมุ่นกับเกมวิ่งผ่านประตูอะไรนี้มากเกินไปแล้วนะ เธอไม่ได้ทำงานประดิษฐ์เลยด้วยซ้ำแล้วฉันก็เบื่อ ฉันก็เลยทำรูปตัวฉันเองที่ดีที่สุดจากลูกอมทิกแท็กนี่ไง แล้วเธอก็มาทำลายทุกอย่างเลย
ฉันขอโทษจริงๆนะแซมแต่แบบว่าเกมนี้มันสนุกมากจริงๆนะแต่รู้อะไรไหมเธอพูดถูกฉันใช้เวลากับโทรศัพท์มากไปแล้วเราน่าจะลองย้ายเกมทั้งหมดนี้มาในโลกแห่งความเป็นจริงล่ะ
หาว่าไงนะ นี่สูรอด้วยสิ
ไงคะทุกคนวันนี้เราจะมาสร้างเกม ฟอลกายส์ ภาค อัลติเมทน็อคเอาท์ ของจริงกันวู้ฮู้ <laughs> และเราก็จะเริ่มที่การทำตัวละครในเกมแซมมี่ช่วยเอาลูกอมทิกแท็กมาให้ฉันหน่อยได้ไหม
อยากให้ลมหายใจสดชื่นก่อนทำงานประดิษฐ์เหรอ
ไม่จ้าเพราะคนฉลาดพวกตัวฟอลกายนี้ดูเหมือนเยลลี่ถั่วเลยใช่ไหมล่ะแต่ในเมื่อใครบางคนกินเยลลี่ถั่วในบ้านจนหมดแล้ววันนี้เราก็เลยจะใช้ลูกอมทิกแท็กแทน
ฉันไม่เข้าใจ เธอแค่จะทาสีด้วยปากกาเมจิกแบบนี้น่ะเหรอ
ไม่ใช่สิซามี่แบบนั้นก็ง่ายเกินไปหน่อย เราจะใช้ดินปั้นหลากสีกันคราวนี้บอกฉันหน่อยแซมมี่ฟอลกายตัวไหนที่เธอชอบที่สุด
โอ้โอ้ฉันชอบตัวที่เป็นนักกีฬา โอ้ไม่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 ตัวที่เป็นไก่โถซูให้เลือกตัวเดียวมันยากเกินไปนะ
โอเคงั้นมาเริ่มที่ฟอลกายตัวโปรดของฉันแล้วกันเราต้องใช้ดินปั้นชิ้นเล็กๆฉันว่าฟอลกายทุกตัวก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันนั่นแหละทุกคนเห็นด้วยไหมคะงั้นกดไลค์ให้เราด้วยนะ
ระวังอุปกรณ์มีคมพวกนั้นด้วยนะซูซี่
โอ้เธอพูดถูกแซมมี่นั่นน่ะสำคัญมากๆเลย ทุกคนตัวละครของเราเล็กมากๆดังนั้นระหว่างทำตรงนี้พยายามระวังให้มากๆนะคะ
เฮ้ ฉันรู้แล้ว นั่นตัวเฟรนช์ฟรายสินะ โอ้แย่จัง ฉันชักหิวแล้วสิ
ทำไมฉันไม่แปลกใจเลยนะ <laughs> เอาละแซมมี่ เธอชอบงานของฉันไหม
ด่วนสรุปเร็วเกินไปหน่อยนะสู่
โอเค คราวนี้เราต้องทำมือและเท้าให้เจ้าจิ๋วตัวนี้ พอฉันทำตรงนี้เสร็จ เราจะนำตัวผู้เล่นของเราไปเข้าเตาอบนาน 25 นาที เพื่อให้ดินปั้นแข็งตัว
ฉันยินดีที่จะประกาศว่าเตาอบอุ่นเตรียมพร้อมไว้แล้วที่ 110 องศาเซลเซียส แต่ทุกคนอย่าลืมด้วยนะครับ อย่าแตะต้องเตาอบโดยไม่มีผู้ปกครองดูแลเป็นอันขาด ตกลงนะ
พูดถูกเลยแซมมี่ ตอนนี้เราจะไปอบเจ้าเฟรนช์ฟรายกันแล้ว อยู่กับเราก่อนนะคะ อ่าฮะทุกคนมาดูเขาสิ เขาพร้อมจะลุยกับเรา หรือไม่ก็หกล้มบ้างแล้ว <laughs> เราเหลือแค่ต้องจัดการอะไรเล็กๆน้อยๆอีกอย่าง คุณจำแถบนี้บนตัวเขาได้ไหม เติมอีกนิดหน่อย แล้วเขาก็จะสมบูรณ์แบบ
นี่ซูมาดูนี่สิ
ว้าวแซมมี่ เธอทำนี่มาหรอ
ใช่เลย ระหว่างที่เจ้าเฟรนช์ฟรายอยู่ในเตาอบ ฉันก็ไปหาอย่างอื่นทำไม่ให้ว่างไง
พวกเขาดูเจ๋งไปเลยว่าไหมทุกคน ถ้าคุณเห็นด้วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ และกดติดตามช่องของเราได้ตามสบายเลย แต่ถ้าคุณกำลังคิดว่าวันนี้เราจะทำแค่ตัวละครพวกนี้ คุณคิดผิดแล้วล่ะ ทาดา เราจะทำแผนที่ด่านวิ่งผ่านประตูในเกมฟอลกายกันด้วย และตัวแผนที่ก็จะใหญ่มากๆ
เธอชอบเกมนี้มากๆเลยสินะซู ฉันจะไปทำตัวฟอลกายเพิ่มมาอีกหน่อย พอเราทำแผนที่เสร็จ มันจะต้องสนุกมากๆแน่
ไอเดียยอดเยี่ยมเลยแซมมี่ และระหว่างนี้เราก็จะเริ่มกันที่ฐาน เราจะใช้กาวร้อนติดชิ้นลังเหล่านี้เข้าด้วยกัน แบบนี้ตัวละครของเราก็จะต้องวิ่งกันไกลเลยแหละ ทุกคนระวังมากๆเวลาใช้กาวร้อนกันด้วยนะ โอเค ตอนนี้เรามีสนามที่ใช้เล่นยาวประมาณ1 เมตรครึ่งแล้ว นึกภาพกันออกไหมคะ
นี่ซูซี่เป็นไงมั่งแล้ว นี่มันโปรเจกต์งานประดิษฐ์ใหญ่ยักษ์สุดๆเลยนี่
ฉันทำแผนที่ด่านวิ่งทะลุประตูเกือบเสร็จแล้วน่ะ แล้วผ้าคาดหัวนั้นอะไรอ่ะแซม
นี่คือคำใบ้เล็กๆของหนึ่งในตัวละครที่ฉันเพิ่งทำเสร็จไง โอ้ต้องเป็นเตาอบแน่ๆ เดี๋ยวฉันมานะ
<laughs> ฉันจะเป็นยังไงนะถ้าไม่มีผู้ช่วยที่ดีที่สุดคนนี้ และนี่ก็คือส่วนสุดท้ายของพื้นด่านวิ่งผ่านประตูแล้ว คราวนี้เราจะทำให้สว่างสดใสกันหน่อย จำกันได้ใช่ไหมคะว่าพื้นของรางในด่านนี้สีสันสดใสแค่ไหน เรามีสีน้ำเงิน2แบบและสีม่วงอีกหลายแบบเลย โอ้ฉันคิดว่าเราน่าจะทำให้พื้นตรงนี้นุ่มมากๆ เพราะผู้เล่นตัวน้อยในเกมจะต้องล้มจริงๆเยอะเลยแหละ
ใช่ พวกฟอร์กายไม่ได้ฉลาดเหมือนกันหมดทุกตัวนะ
แซมมี่ <laughs> นั่นแผนที่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันไปดูกันเถอะ
โทษนะครับ
โอ้โอ
ทำอะไรกันอยู่น่ะ
ฉันเพิ่งเจอฟอลกาย2ตัวที่เธอทำและฉันก็อดเล่นกับพวกเขาไม่ได้น่ะ ทุกคนดูนี่สิคะ พวกเขาน่ารักมากๆ และเหมือนในเกมมากเลย
ก็เธอคิดว่าจะได้อะไรจากเจ้าแห่งงานประดิษฐ์ล่ะ <laughs> แต่ฉันจะเอาพวกเขาไปแล้วนะ เราไม่อยากให้พวกเขาแอบดูก่อนว่าแผนที่เป็นยังไง เธอก็รู้การโกงไม่ใช่เรื่องดี
เธอพูดถูกเลยแซมมี่ โดยเฉพาะเมื่อฉันกำลังจะเริ่มทำประตู มาเริ่มที่กรอบประตูกัน ทุกคนระวังมากๆเวลาใช้คัตเตอร์นะ เพราะมันคมมาก เราต้องใช้ชิ้นแบบนี้ที่กว้าง 1.5 เซนติเมตรหลายๆชิ้นเลย เพราะพวกฟอลกายของเราจะต้องผ่านประตูหลายบานมากๆ ก่อนที่จะไปถึงเส้นชัย
ซูเธอมีไอเดียไหมว่าตอนนี้ฉันควรทำตัวละครแบบไหนดี
ดูเหมือนใครบางคนจะชอบทำงานกับดินปั้นและลูกอมทิกแท็กนะว่าไหม
ใช่ และส่วนที่ดีที่สุดก็คือ ฉันทำไปด้วยกินไปด้วยก็ได้
เอาล่ะ ฉันอยากมีตัวที่ดูเหมือนสับปะรดในทีมของฉัน
งั้นก็สับปะรดนะครับคุณผู้หญิง
เจ๋งเลย ทุกคนดูนี่สิว่าเราทำกรอบประตูมาเยอะแค่ไหน คราวนี้ก็มาทำให้มีสีสันกันหน่อยฮึบ สุดยอด ดูสิทุกคน ตรงนี้เรามีกรอบประตูที่มีสีต่างๆ และแต่ละสีก็หมายถึงด่านที่แตกต่างกัน มาติดกาวกรอบพวกนี้เข้ากับแผนที่กันเถอะ
ซูซี่อย่าลืมทำแผงกั้นนะ แผงกั้นจะช่วยป้องกันไม่ให้พวกฟอร์กายตกลงมาจริงๆ หมายถึงออกนอกรางน่ะ
โอ้ใช่เลยแซมมี่ เธอช่วยเอาหลอดมาให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ่าฮะ
โอ้ดูนี่สิ มาดูเจ้าสับปะรดที่น่ารักนี้กัน แซมมี่นี้อัจฉริยะตัวจริงเลย
เธอแอบนินทาฉันตอนที่ฉันไม่อยู่เหรอโซ
ฉันก็แค่ชื่นชมความเป็นมืออาชีพของเธออีกครั้งน่ะแซมมี่
เอ้าถ้างั้นก็โอเค สูฉันนึกอะไรได้แหละ ฉันจะไปถามพี่สุชาติว่าเขาอยากให้ฉันทำฟอลกายตัวต่อไปเป็นรูปอะไร หมายถึงเดี๋ยวเขาก็ต้องมาเล่นเกมกับเราด้วยนี่ จริงไหม
แน่นอน โอเคทุกคนดูสิ่งที่ฉันทำมาจากหลอดนี้สิ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของรั้วนะ เราจะต้องใช้อีกเยอะมากเลยฮึบ ตอนนี้เรามาเริ่มติดกาวรั้วของเรากับแผนที่ได้แล้ว
สู พี่สุชาติ ฉัน ชวนสลัด นักบินอวกาศ
ใจเย็นๆแซมมี่ หายใจก่อนสิ
โอเค พอพี่สุชาติได้ยินว่าวันนี้เรากำลังทำเกมฟอลกายกัน เขาก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วสัญญาว่าเขาจะมาช่วยทำงานนี้ด้วย
จริงเหรอ แล้วเขาอยากมาช่วยตอนไหนล่ะ
ที่จริงฉันว่าเขาน่าจะทำเสร็จแล้วนะ ฉันจะไปดูเขาหน่อย
<laughs> โอเค ระหว่างนี้ฉันจะทำรั้วให้เสร็จ ทุกคนคะ เราจะกั้นเพื่อความปลอดภัยแบบนี้ตลอดแนวแผนที่เลย อย่าเพิ่งไปไหนล่ะ แซมมาดูรั้วเจ๋งๆที่ฉันทำนี่สิ
มาดูที่พี่สุชาติทำก่อนดีกว่า
ว้าว พี่สุชาติทำประตูออกมาได้เยี่ยมเลย มันออกมาแบบที่มันควรจะเป็นเลย ก็เกือบอะนะ เราแค่ต้องเอามาจัดการอีกนิดๆหน่อยๆ ทุกคนต้องระวังมากๆเวลาใช้เครื่องมือมีคมนะ หรือควรขอให้ผู้ใหญ่ช่วยจะดีกว่า จำฉากในเกมที่พวกฟอลกายชนประตูจนลอยโด่งขึ้นฟ้าไปเลยได้ไหม ฉันชอบมากเลย <laughs>
ขอภูมิใจนำเสนอให้เธอนะซู และพวกคุณทุกคนด้วย นักบินอวกาศ ทีเร็กซ์และโจรสลัด
ว้าว พวกเขาน่ารักมากๆเลยจ้าแซมมี่
โอ้แม่เจ้าซู ฉันทำตัวละครมาตั้งเยอะแยะเพื่อเล่นวิ่งผ่านประตูนี่ แล้วเธอทำประตูเสร็จแค่บานเดียวเนี่ยนะ
ฉันเปิดโอกาสให้ช่วยอยู่นะ เธอจะว่าไงบ้าง ถ้าเรามาร่วมมือกันนิดหน่อย
ฟังอยู่ว่ามาสิ
เราต้องทำให้แน่ใจว่าประตูบางบานเปิดอยู่ ขณะที่บานอื่นปิดไว้ จริงไหม
อ่าฮะ
ดังนั้นเราต้องตัดประตูทั้งหมดเป็น3ส่วน จากนั้นก็ต้องติดกาวกลับเข้าไปใหม่ แบบนี้ก็จะไม่มีใครรู้เลยว่าประตูบานไหนเปิดได้
น่าสนใจนี่ โอเค ฉันเข้าใจแล้วซู ไปลุยกันเลย ว้าวซู งานประดิษฐ์ชิ้นนี้น่าทึ่งกว่าที่ฉันนึกภาพไว้อีกนะ
อะไรน่ะ เตาอบอีกแล้วเหรอ ฉันนึกว่าเธอทำตัวผู้เล่นเสร็จแล้วซะอีก
นั่นไม่ใช่ตัวผู้เล่นนะ
แล้วคราวนี้เจ้าเมือกตัวนั้นนึกอะไรได้อีกล่ะ <laughs> ทุกคน ฉันทำลูกศรด้วยกระดาษสีนี้ไว้ล่วงหน้านะ พวกฟอลกายควรจะเห็นตอนที่ใกล้จะถึงประตู ใช่ไหม <sighs> เจ้าเมือกทำอะไรอยู่นะ นี่แซมมี่
ฉันอยู่นี่มาพร้อมเส้นชัยด้วย <laughs>
โอ้ว้าว ทุกคนนี่มันสุดยอดมากเลย นี่คือของตกแต่งส่วนสุดท้ายสำหรับแผนที่ของเรา ฉันจะติดกาวทุกอย่าง จากนั้นก็ไปเล่นกันได้เลย
โอเค นี่คือสู แซ ม และเหล่าฟอลกายทั้ง10มาเริ่มกันเลย 1 2 3 ไป ไปเลย ไปเลย รอบนี้ฉันต้องชนะ
ไม่แซมมี่ ฉันตั้งหาก ฉันฝึกมาเพื่อการนี้ตั้งเยอะนะ <laughs>
ประตูเปิดแล้ว ไปเลย ไปเลย ไปเลย
เร็วเข้าทีเร็กซ์ เธอต้องทำได้นะ ฉันเชื่อในตัวเธอ ไปเลย ไปเลย
แต่ฉันก็เชียร์เจ้าตัวโจรสลัดอยู่ เขายอดเยี่ยมที่สุดเลย
ไม่ ต้องเป็นทีเร็กซ์ตั้งหาก โจรสลัดของเธอน่ะอืดอาดเฉื่อยชาเกินไป
สูพวกเขาเกือบไปถึงเส้นชัยแล้ว ตื่นเต้นจังเลย
เร็วเข้าเร็วเข้า อีกแค่นิดเดียว
สูใครกำลังจะชนะน่ะ ฉันมองไม่เห็น บอกฉันหน่อยสิ ไปเลย ไปเลย เส้นชัยใกล้มากแล้ว
แซมหยุดเกมจบแล้ว
อะไรนะ
และผู้ชนะก็คือนักบินอวกาศ
ฉันอยากให้เป็นโจรสลัดจริงๆนะ
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเรามาเล่นอีกรอบก็ได้
สุดยอด ว้าว ทุกคน งานประดิษฐ์นี้เป็น1 ใน 10 อันดับที่ได้รับความนิยมสูงสุดของช่องเลยนะ สนุกมากจริงๆ อยากให้พี่สุชาติมาเล่นกับเราคราวหน้าจัง
ใช่แล้ว แบบนี้สนุกกว่าเล่นในแท็บเล็ตอีก คุณควรลองไปประดิษฐ์เล่นดูที่บ้านนะคะ
มาเร็วสู่ไปเล่นอีกรอบกัน
ได้เลย บายค่ะทุกคน กดไลค์ให้ด้วยถ้าคุณชอบงานประดิษฐ์ชิ้นนี้
พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ได้เวลาไปเล่นแล้ว <laughs>